เชื่อว่าทุกๆคนเคยมีประสบการณ์ต้องไปเข้าค่ายลูกเสือที่ต่างจังหวัด แต่จะมีสักกี่คน ที่ต้องไปเจอเรื่องหลอนๆในค่ายลูกเสือ เรื่องราวจะเป็นอย่างไร ไปรับฟังกันเลยครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องราวของเด็กนักเรียนคนหนึ่ง ขออนุญาตสมมติชื่อว่า เด็กชายบี บีเป็นเด็กนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 นะครับ ซึ่งจะมีกิจกรรมที่เรียกว่าการไปเข้าค่ายลูกเสือครับ เด็กทุกคนครับมักจะตื่นเต้นที่จะได้ไปเข้าค่ายลูกเสือที่ต่างจังหวัด เนื่องด้วยว่าในตอนนั้นครับ เด็กๆเหล่านี้ยังไม่เคยไปเที่ยวกับเพื่อน ยังไม่เคยไปนอนบ้านเพื่อน แต่กิจกรรมนี้ทำให้เขาได้ไปเจอเพื่อนๆ และได้ไปใช้เวลาร่วมกัน ค่ายลูกเสือแห่งนี้ครับ อยู่ที่จังหวัดสระบุรี ซึ่งเป็นค่ายลูกเสือที่มีประวัติหลอนๆมากมาย แต่ว่าขออนุญาตไม่เอ่ยประวัติแล้วก็ชื่อนะครับ ในคืนก่อนที่จะมีการไปเข้าค่ายลูกเสือครับ เด็กชายบีก็ได้จัดกระเป๋าเตรียมอุปกรณ์อย่างเรียบร้อย และคืนนั้นเขาก็ตื่นเต้นมาก จนทำให้เขานอนแทบไม่หลับ วันรุ่งขึ้นครับ เด็กชายบีและเพื่อนๆ ก็ได้เดินทางไปที่โรงเรียน เพื่อจะขึ้นรถบัส และเดินทางไปยังค่ายลูกเสือที่จังหวัดสระบุรี ระหว่างทางบนรถบัส ก็ได้มีกิจกรรมร้องเล่น เต้นบนรถครับอย่างสนุกสนานเลย เมื่อใกล้ถึงค่ายลูกเสือ อาจารย์ครับ ก็สั่งให้ทุกคนนั่งลงกับที่ เพื่อเตรียมตัวลงที่ค่ายลูกเสือ เมื่อรถจอดที่ค่ายลูกเสือครับ อาจารย์ก็สั่งให้นักเรียนทุกคนเดินลงมาต่อแถวข้างล่าง เมื่อเด็กชายบีลงมาเข้าแถวตามที่อาจารย์สั่ง สิ่งที่เขาเห็นก็ทำให้เขาประหลาดใจ เพราะว่าเขายังไม่เคยมาเข้าค่ายลูกเสือที่ต่างจังหวัดเลยครับ บรรยากาศของค่ายลูกเสือ โดยรอบเป็นป่าทั้งหมดครับ มีบ่อน้ำอยู่ตรงกลางค่ายลูกเสือ มีต้นไม้ใหญ่ขึ้นอยู่รอบของค่ายลูกเสือ ในตอนกลางวันครับ เด็กนักเรียนทุกคนก็ยังไม่ได้คิดอะไรมาก ก็ทำกิจกรรมไปตามปกติ มีการรับน้อง มีการเต้นร้องเพลงลูกเสือไปตามกิจกรรมของลูกเสือนะครับ แต่พอเมื่อตกกลางคืนครับ บรรยากาศความวังเวง ก็ได้ย่างกรายเข้ามา แต่ตอนกลางคืนครับ หลังจากทานอาหารเสร็จ อาจารย์ก็สั่งให้ทุกคน ไปเตรียมตัวเข้านอน ไปอาบน้ำแปรงฟัน ทุกคนก็ทำตามครับ แต่ที่พักที่นี่ครับ ไม่ได้เป็นโรงเรือน แต่ว่าจะเป็นเต็นท์นะครับ นักเรียนทุกๆคนครับ จะต้องมีบัดดี้จับคู่ เพื่อที่จะเข้าไปนอนในเต็นท์1เต็นท์นอนได้2คน แต่โชคร้ายครับ เพื่อนที่เป็นบัดดี้ของเด็กชายบีนั้นเกิดป่วย ทำให้เด็กชายบีต้องนอนคนเดียว เด็กชายบีก็รู้สึกกลัวนิดๆครับ แต่ว่าอย่างน้อยเขาก็รู้สึกสบายใจ เพราะว่าไม่ต้องไปนอนเบียดกับใคร จนถึงเวลาเข้านอนครับ ทุกคนก็แยกย้ายกันเข้านอน ความเงียบสงัดในค่ายลูกเสือ ทำให้ทุกคนไม่กล้าออกมาจากเต็นท์ และไม่กล้าเดินไปไหนเลย ทุกคนจะอยู่แต่ในเต็นท์เท่านั้น เด็กชายบีครับ เนื่องด้วยเขาอยู่คนเดียวและไม่รู้จะทำอะไร เขาก็ตั้งใจครับข่มตานอน แต่พอเมื่อนอนไปได้สักพักครับ ช่วงเวลาประมาณ5 ทุ่ม เด็กชายบี ก็ได้สะดุ้งตื่นมาเป็นระยะระยะ เขาก็รู้สึกครับเอะใจ ว่าอะไรทำให้เขาสะดุ้งตื่นตลอดในช่วงเวลานั้น และหลังจากนั้นครับ ความเยือกเย็น ก็ได้ย่างกายเข้ามาหาเด็กชายบี จากนั้นไม่นาน ก็ได้มีเสียงเหมือนเสียงฟันดาบ เสียงนักรบดังขึ้น อยู่ที่ข้างๆเต็นท์ของเขา เด็กชายบีตกใจมากครับ และก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไง เขาก็ได้ข่มตานอน แต่เมื่อเขาใกล้หลับเขาก็สะดุ้งตื่นอีกครั้ง ความเยือกเย็นก็เข้ามาอีกครั้ง เด็กชายบีไม่รู้จะทำยังไง เขาก็รีบลุกขึ้นมานั่งและสิ่งที่ชายบีเห็นนั้น ทำให้เขาตกใจยิ่งนัก สาเหตุที่ทำให้เขาหนาวเย็นขนาดนั้น ก็คือ เด็กชายบีไม่ได้ห่มผ้าครับ เขาก็เลยหนาวเย็นขนาดนั้น โหเขาก็ตกใจมากครับ แล้วก็รีบเอาผ้าขึ้นมาห่ม เช้าวันรุ่งขึ้นเด็กชายบีก็มีอาการป่วย เนื่องจากเมื่อคืนเขาไม่ได้ห่มผ้านอน แล้วเขาก็ต้องไปอยู่ที่ห้องพยาบาลนะครับ และเด็กชายบี ก็ได้เล่าเรื่องราวที่เขาได้พบเจอเมื่อคืน ทั้งความหนาวเย็น และเสียงนักรบเสียงฟันดาบเมื่อคืนให้พยาบาลฟัง เมื่อพยาบาลได้ยินดังนั้น ก็ได้บอกกับเด็กชายบีครับ ว่าสิ่งที่เขาได้ยินนั้นคืออะไร พยาบาลบอกว่า เมื่อคืนนี้ พยาบาลได้ไปนอนข้างๆเต็นท์ของเด็กชายบีและได้เปิดหนังนักรบดู ขอโทษนะครับที่ทำให้เสียงดัง เมื่อเด็กชายบีได้ยินดังนั้น เขาก็หายกังวลใจ และก็หลับไปในที่สุด ก็จบไปแล้วครับ สำหรับเรื่องราวหลอนๆในค่ายลูกเสือแห่งหนึ่งที่จังหวัดสระบุรี หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะครับ สำหรับใครที่ถูกใจครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปหน้าจะเป็นเรื่องราวอะไร รอติดตามชมกันนะครับ